ใช้หินภูเขาไฟผสมดินปลูกมะนาว เพิ่มผลผลิตได้จริงไหม สวัสดีครับ ชาวลีทอยากปลูกมะนาวให้ออกดอกดก ติดผลดีทั้งปีไหมครับ หนึ่งในเทคนิคที่เกษตรกรรุ่นใหม่เริ่มใช้คือ การผสมหินภูเขาไฟลงในวัสดุปลูกนั่นเอง โดยหินภูเขาไฟมีรูพรุน ระบายอากาศได้ดีทำให้รากมะนาวไม่อับ เก็บความชื้นพอเหมาะทำให้รากดูดน้ำได้ตลอด ไม่มีเชื้อโรคในตัวทำให้ลดรากเน่าหรือใบร่วงทำให้รากดี ต้นแข็งแรง ดอกดก ผลผลิตเพิ่ม วิธีผสมดินปลูก ใช้ดินร่วน 1 ส่วน ปุ๋ยคอกเก่า 1 ส่วน หินภูเขาไฟเม็ดกลาง 1 ส่วน ปลูกในที่แดดจัด รดน้ำวันเว้นวัน และใส่ปุ๋ยทุก 15 วัน พอต้นแข็งแรงให้งดน้ำ 7-10 วัน เพื่อบีบให้ออกดอก โดยผลลัพธ์ที่ได้คือ ใบเขียวเข้ม ต้นไม่โทรม ออกดอกไว ติดผลดี ลดรากเน่า และผลร่วง ดูแลง่าย เหมาะกับทั้งมือใหม่และมืออาชีพ โดยท่านไหนที่สนใจหินภูเขาไฟคุณภาพ มีทุกขนาดให้เลือก สามารถคลิกที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ